ขอโอกาสพระเถระในการใช้เสียง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย ถวายความเคารพแด่พระเถระ และเพื่อนภิกษุ ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแด่ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็ ยัง มีโอกาสอีกวันหนึ่งที่เรายัง มีโอกาสได้มาเจริญกุศล คือการทำบุญ ทำบุญให้ตนเอง และ อุทิศบุญให้แก่ญาติทั้งหลาย เรียกว่าเราทำบุญให้กับตนเองก่อน ก่อนที่จะรอให้คนอื่นทำให้ บางทีเราคิดว่าตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ไม่ทำก็ได้ ไว้เวลาเราตายไปแล้วจะมีลูกหลาน ทำบุญแล้วอุทิศบุญไปให้ ถ้าคิดอย่างนี้แล้วเราจะพลาดโอกาส บางที ลูกหรือว่า หลานทั้งหลาย ก็มีโอกาส ในการใช้ชีวิต หาทรัพย์สินเงินทอง ไม่มีโอกาสที่จะทำบุญและอุทิศให้เราก็มี บางทีลืม ลืมว่า พ่อแม่เราได้ตายแล้วทำบุญไปหาก็มีนะ เกี่ยวกับปัจจุบันนี้สังคมยิ่งแข่งขันกันเกี่ยวกับ ใช้ชีวิต วันนี้ก็จะ เอาเรื่องเกี่ยวกับการรักษาใจเป็นหัวข้อธรรมในวันนี้นะ เกี่ยวกับการรักษาใจ ใจที่นี้ก็มีหลายหลายนัยยะหลายความหมาย บางทีเราก็ใช้คำว่าใจ บางทีก็ใช้คำว่าจิต บางทีก็ใช้คำว่าวิญญาณหทัยยะ อย่างนี้ มโน หลายความหมาย แต่ในที่นี้ก็จะ ใช้หัวข้อว่ารักษาใจ ที่เราชอบพูดกันบ่อยๆ เกี่ยวกับการรักษาใจ มีคำกรที่เฒ่าแก่โบราณได้กล่าวไว้ว่า ต่างคนต่างกินข้าว ภาษาเว้าจึงว่าต่าง อันนี้สำนวน ต่างคนต่างอาบน้ำ สังมาเกี้ยงดอกลื่นกัน ต่างคนต่างกินข้าว ภาษาเว้าสังมาต่าง เวลาเราทานข้าวเนาะเราก็ทานคำหนึ่ง คนอื่นก็ทานคำหนึ่ง ไม่มีดอกทานทีละสองสามคำพร้อมกัน จะทำให้ เรียกว่าอะไรนะ อิ่ม หรือว่าทำให้ลำบากนะถ้าจะสั่นทีเดียวสองสามคำ เวลาอาบน้ำก็เหมือนกันนะต่างคนต่างอาบน้ำ แต่ว่าสะอาดไม่เหมือนกันบางคนก็สะอาดบางคนก็ไม่สะอาด แต่อันนี้เป็นเพียงคำพูดภายนอกแต่จะสื่อให้ถึงภายในคือว่าเวลาเรามาทำบุญ ให้ทานรักษาศีล ภาวนาต่างๆบางคนก็บุญเกิดขึ้นมากหรือว่า กุศลเกิดขึ้นมากเกิดขึ้นเยอะ แต่บางคนก็กุศลเกิดขึ้นน้อย ขณะที่เราให้ทานก็ชื่อว่าเป็นกุศล แต่ว่ามีอกุศลมาแวดล้อมมากมายเกี่ยวกับความโกรธบ้างเกี่ยวกับความตระหนี่ความประมาทอะไรอย่างนี้ รักษาศีลก็เช่นเดียวกัน บางทีรักษาศีลก็เกิดความเดือดร้อนว่า อยากจะทำตามใจแต่ไม่ได้ทำเพราะศีลบังคับอยู่หรือว่าศีล ที่เรารักษานั้น รักษาเราอยู่ ไม่ให้เราทำกายกรรมไม่ดีวจีกรรมไม่ดีกายกรรมคือการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกาม สิ่งที่เราชอบทั้งนั้นเลยแต่กลับไม่ได้ทำเพราะเราอยากจะรักษาศีลคือรักษากาย ส่วนวาจาอยากจะพูดเท็จอยากจะพูดเล่นอยากจะพูดให้คนอื่นขำมุกเฮฮาอย่างนี้ อยากจะทำแบบนั้นในความเป็นจริงแต่ว่าถ้ารักษาศีลก็ งดเว้นอ่าเรียกว่าวิรติ ก็รู้สึกขัดใจเนาะไม่สามารถทำได้อย่างนี้ ส่วนจิตใจ คิดอย่างนู้นอย่างนี้อยากจะได้อย่างนู้นอย่างนี้อยากจะทำแบบนั้น คิดอยู่ บางทีก็คิดพยาบาทบางทีก็คิดไม่ดีอย่างนี้แต่ก็ มี เรียกว่าเจตนาที่จะงดเว้นความคิดที่ไม่ดีหรือว่ามโนทุจริตนะ ก็พยายาม ให้เป็นสัมมาทิฏฐิอยู่แต่ก็ทำได้ยากอย่างนี้ จึงมีความแตกต่างกันในการทำบุญในแต่ละครั้งในแต่ละครั้ง เรียกว่าการใส่ใจไม่เหมือนกัน การทำบุญก็ต้องตกแต่งจิตใจก่อนคือก่อนจะทำเรียกว่าปุพพเจตนา และกำลัง ทำนั้น ก็ทำใจให้ ให้ดีหรือว่าทำใจให้ เอิบอิ่ม ผ่องใส หรือว่าตอนที่ทำเสร็จแล้ว ทำสำเร็จแล้วระลึกได้ทีหลังว่าเราได้มีโอกาสทำบุญแล้วก็เกิดความ ปลื้มปิติ สุขใจอย่างนี้ ถ้าครบสามการนี้นะ เราก็ชื่อว่าเราได้ทำบุญอย่างเต็มที่ นี่แหละที่ว่า ต่างกันนะ การทำอะไรก็แตกต่าง แล้วพระสงฆ์ก็เหมือนกันนะ บางรูปก็บวชได้ตลอดชีวิต บางรูปก็บวชได้พรรษาเจ็ดวันสามวัน แล้วก็สึก บางรูปก็บวช นึกว่าจะอยู่นานนะ คิดว่าไม่สึก แต่สุดท้ายก็ต้องจำเป็นต้องสึก เพราะว่าเกี่ยวกับศีล ถ้าไม่สึกก็ต้องยอมรับทุกขติคืออบาย ถ้าผิดศีล เกี่ยวกับปาราชิกอะไรอย่างนี้นะ ยากจริงๆ บวชมาแล้วก็ต้องรักษา รักษาศีล ให้ได้ และรักษาใจให้อยู่ด้วยนะ รักษาใจให้อยู่ด้วย วันนี้จะยิบเอาเรื่องเกี่ยวกับภิกษุรูปหนึ่ง ภิกษุรูปหนึ่ง ผู้กสันจะสึก เรียกว่า อุกกันทิตะภิกษุ ก็มีคาถานะ มีคาถาที่ ตัดไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้ คาถาตัดว่า สุทุตถสังสุนิปุนัง ยัตถกามะนิปาตินัง จิตตังรักเขทะเมธาวี จิตตังคุตตังสุขาวหัง อยู่ในจิตตวรรค จิตนี้เห็นได้แสนยากละเอียดยิ่งนัก มักแล่นไปใน ตามอารมณ์ในอารมณ์ตามความใคร่ ผู้มีปัญญาพึงรักษาจิตที่คุ้มครองแล้วนำสุขมาให้ ธรรมชาติของจิต เป็นรูปหรือเป็นนาม จิตเป็นนามธรรม เป็นนาม แล้วเห็นได้ง่ายหรือเห็นได้ยาก เห็นได้ยาก แล้วเราจะรู้ว่าเราจะรู้เราหรือเปล่านะ ยากจริง บางทีเราอาจจะรู้คนอื่นนะ รู้คนนู้นคนนี้ รู้ไป ต่างๆ ส่องไปรู้ รู้นิสัยคนอื่น แต่ตัวตนของเราแท้จริงนะ เรากลับไม่รู้เลย อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลก อยู่ใกล้ตัวเราแท้ อยู่ในตัวของเราแหละ แต่กลับไม่รู้นะ ไม่มีเราไม่มีเขาด้วย แต่เรากลับมองข้าม คนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่มองข้าม มองข้ามตัวเอง ไปดูสิ่งอื่นมากเกินไป แล้วทำให้ตัวเองทุกข์ ถ้าเราใส่ใจในตัวเอง เรากลับมารู้ตัวเองให้มากขึ้น เข้าใจชีวิตความเป็นไป เข้าใจนิสัย เข้าใจกิเลสของเรามากขึ้น หรือว่าเข้าใจว่าสิ่งที่เราต้องละ สิ่งที่เราต้องทำ ก็มีความสุข ในเรื่องนี้ก็มีที่ไปที่มาว่า บุตรเศรษฐี ผู้หนึ่งนะ ที่ได้ถามพระเถระ ที่เข้ามา มาสู่ตระกูลประจำ เรียกว่าพระเถระอนุเคราะห์ แต่ก่อนเวลาจะไปบิณฑบาตอยู่ที่บ้านโยมนะ พระเขาจะเข้าไปบิณฑบาตแล้วบางทีก็ฉันอยู่ที่นั่นเลย แล้วค่อยกลับ บางทีก็ฉันในระหว่างทางแล้วค่อยกลับ เพราะว่าการเดินทางก็ไกล กว่าจะกลับถึงวัด บางทีก็ฉันในระหว่างทางก่อนแล้วค่อยกลับที่วัด อย่างนี้ก็มี เมื่อพระเถระเข้าไปแล้วจะมีบุตรหรือว่าลูกเศรษฐีได้ถามเกี่ยวกับความพ้นทุกข์ เป็นคำถามที่ชอบมากนะ คนส่วนใหญ่ส่วนน้อยที่ถามเกี่ยวกับเรื่องพ้นทุกข์นะ ส่วนใหญ่จะถามว่าหลวงพี่ครับ มี ฝันดีไหม บอกอะไรที่เกี่ยวกับความฝันบอกเลขบอกใบ้ให้หวยอย่างนี้ มีอะไรไหมอย่างนี้ หรือว่าอยากจะให้ครอบครัวรวยอยากจะทำกิจการให้มันเจริญเราถามส่วนใหญ่นะไปในเกี่ยวกับ ตัณหาเกี่ยวกับกิเลสแล้วทำให้เราต้องยึดแล้วต้องมีการตีรันฟันแทงกันฆ่ากันเกิดขึ้นนะ เกี่ยวกับเรื่องกิเลสนั่นแหละ ส่วนใหญ่ แต่คนส่วนน้อยที่ได้สดับรับฟัง เรียกว่าคนที่มีศรัทธา คนที่มีศรัทธานี่จะรู้ในสามสามฐานะ เรียกว่าคนที่มีศรัทธาคือหนึ่งเป็นผู้ที่ปรารถนาอยากจะเห็นท่านผู้มีศีล ลักษณะของศรัทธานะอยากจะเห็นผู้ที่มีศีล สองคือปรารถนาที่จะฟังธรรม และเคารพในการฟังธรรมทรงจำอะไรอย่างนี้นะ ส่วนสาม ปราศจากความตระหนี่ ในเมื่อที่เข้าใจแล้วว่า สิ่งต่างๆที่เราได้มานี่ก็ว่าเป็นผลบุญที่เราเคยให้ทานในครั้งก่อน แล้วเราจะยอมให้ปัจจุบันนี้เสียประโยชน์ไป ไม่ไม่สมควรนะบางคนก็ทำบุญอย่างเต็มที่ แต่ทำบุญก็ให้ดูกำลังดูตามความสามารถไม่ให้ตัวเองต้องทุกข์นะ ถ้าทำบุญแล้วตัวเองต้องทุกข์ต้องเดือดร้อนนี่ก็ไม่ไม่สมควรต้องตามกำลังตามความสามารถมีเท่าไหร่ก็ทำแค่นั้นไม่มีก็สาธุโมทนาด้วยอย่างนี้ก็เป็นการดี ในลำดับนั้นพระเถระตอบว่ายังไงครับ ไปเจริญสมถะ ไปเจริญวิปัสสนา ใช่ไหม เพื่อที่จะพ้นทุกข์ไปเจริญมรรคมีองค์แปด อริยสัจสี่ใช่ไหมลุงนามรูป <laughs> ไม่ใช่นะ พระเถระไม่ได้ตอบอย่างนั้นนะพระเถระตอบว่าให้ทาน โยมอยากจะพ้นทุกข์ก็ให้ทานก่อนลำดับแรก ในเมื่อให้ทานก็ให้ทานเป็นเกี่ยวกับสลากภัต ปักขิกภัตคือให้ตามลำดับนะ แล้วก็วัด สาวาสิกภัตคือให้แก่ผู้ที่จำพรรษาอย่างนี้ แล้วก็ ลูกเศรษฐีก็ถามไปตามลำดับ บุญที่เหนือกว่าให้ทานนี้ยังมีอีกไหม โอ้โหอยากจะได้บุญที่สูงขึ้นนะ ให้คืบแล้วอยากจะเอาศอก <laughs> เคยเป็นไหมให้แล้วอยากเอาอีกแสดงว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะโยมถ้าถ้าเกี่ยวกับการพ้นทุกข์เนี่ยนะเป็นการดีที่สุด พระเถระก็บอกว่า ให้ ถือไตรสรณคมคือถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง ลำดับนั้น ก็ถามต่อไปอีกว่ายังมีอีกไหมที่บุญ มากกว่านี้นะ แต่ก็ทำไปตามลำดับนะไม่ใช่ถามไม่เฉยนะแต่ก็ทำไปทำไปตามแต่ละวันแต่ละวันนะ แล้วก็ถามไปอีกว่า บุญที่มากกว่าการถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ยังมีอีกไหมคือมี อะไร รักษาศีลห้างดเว้นจากการฆ่าสัตว์สัตว์ทุกชนิดเลยแม้แต่ยุงอะไรไม่ต้องฆ่านะ ลักทรัพย์สมบัติของผู้อื่นที่เขาหวงแหนก็ไม่ไม่เอา อยากได้ก็ขอเอา สามก็ไม่ผิดในกามลูกเขาภรรยาเขาต่างๆก็ไม่เล่น ส่วนสี่ก็ไม่พูดเท็จห้าก็ไม่ดื่มสุราศีลห้านี่แหละมากกว่าไตรสรณคม การถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ศีลห้ามากกว่า แล้วจะมีอีกไหมที่มากกว่าศีลห้าก็ตอบว่ามีอีกโอ้โห เพราะเนี่ย <laughs> ฟังแล้วรู้สึกแบบชอบนะ ยังมีอีกกว่าศีลห้าคือ การรักษาศีลแปด เอาศีลแปดของโยมนะ เว้นจากการฟังการสรรอาหารในเวลาวิกาล การส่งของหอม หรือว่าการฟ้อนรำขับร้องการนั่งนอนที่สูงอย่างนี้หรือว่าที่ที่วิจิตรงดงามเป็นนุ่นเป็นอะไรอย่างนี้นะ ก็ให้เว้นจากนี้เรียกว่าเป็นศีลแปดที่มากกว่าศีลห้าแล้วถามต่อไปอีกยังมีอีกไหมก็ตอบว่ามีอีกเอา คือศีลสิบอ่าศีลสิบเว้นจากการรับ เงินรับทอง การรับเงินรับทองนี้คำว่ารับกับคำว่าจับต่างกันนะ คำว่ารับ บางทีรับเองบางทีใช้คนอื่นรับ ใช้คนอื่นรับคืออะไรนะบางทีโยมพ่อโยมแม่บอกว่าลูก พ่อเก็บเงินเก็บทองไว้ให้ลูกนะ ให้พระนะสัก พันหนึ่งลูกก็สาธุสาธุนะพ่อแม่เก็บไว้ให้อย่างนี้ก็ไม่ได้นะยินดี ยินดีเงินทองที่คนอื่นเก็บไว้ ก็ใช้ว่าเป็นการรับอันแหละ อย่างนี้ก็ไม่ชื่อว่ารับเกี่ยวกับเงินทองเพราะฉะนั้นนี่เงินทองนี่ไม่สมควรแก่พระทุกรูปและสามเณรด้วย เงินทองที่ใช้มาแล้วสร้างวัตถุอุปกรณ์ก็ไม่สมควรแก่พระพระจะเข้าไปใช้สอยไม่ได้เป็นอาบัติทุกกฎ แล้วพระที่มีศีลแล้วจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะในเมื่อที่ต้องบัตรอาบัติทุกกฎนะ เกี่ยวกับเงินทองก็เป็นเรื่องที่ ลำบากนะยากอยากจะแก้ไข ที่จะมากกว่าศีลสิบยังมีอีกไหมก็ตอบว่ามีอีก คือต้องบวชเป็นเป็นพระอุปสมบทโอ้โหจบเลยทีนี้ <laughs> ตัดเลยนะ ตัดหมดทุกอย่างเป็นพระมาแล้วก็ต้องมีวัดน้อยวัดใหญ่อะไรอย่างนี้ต้องมีเสกียวัตรมหาวัตร อย่างนู้นทำได้อย่างนี้ทำไม่ได้อย่างนี้ควรอย่างนู้นไม่ควรพระจะตัดต้นไม้ไม่ได้ ขุดดินก็ไม่ได้ จัดสรรอาหารที่ไม่กัปปิยะก็ไม่ได้ไม่ประเคนก็ไม่ได้ ยุ่งเลยทีนี้โหแบบ ทีนี้ ลูกเศรษฐีก็บวชนะ ตัดสินใจเลยบวชเป็นพระก็บวชเอ้าในเมื่อที่อยากจะได้กุศลที่มากขึ้นเรื่อยๆก็ตัดสินใจบวช ในเมื่อบวชเข้ามาแล้ว พระอาจารย์ ของ ของพระรูปนี้เนาะบวชเป็นพระอนาโยม ก็เป็นผู้ทรงอภิธรรม ทรงอภิธรรมแตกฉานอภิธรรมมีความรู้เกี่ยวกับพระอภิธรรม แสดงว่าพระอภิธรรมนี่มีมาก่อนแล้วในครั้งพุทธกาลตอนที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพนะ ก็มีอาจารย์ที่ทรงอภิธรรม เป็นอาจารย์ และพระอุปัชฌาย์ก็ทรงวินัย ทรงพระวินัย ทีนี้จะเข้าไปหาพระอาจารย์ก็ กิจในศาสนามีหลายอย่างนะมีคันถธุระวิปัสสนาธุระอย่างนี้ควรทำอย่างนี้ไม่ควรทำแม้แต่คิดสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่ควรเป็นบาป อยู่เฉยๆก็เป็นบาป <laughs> นอนคิดไม่ดีนะอยากพยาบาทคนอื่นข่มใจไม่ได้นะอยากจะด่าคนอื่นอย่างนี้ก็เป็นบาป แสดงว่าการเป็นบาปนี่ไม่จำเป็นต้องทำด้วยกายวาจานะแม้แต่ใจก็เป็นบาป ทีนี้ก็ทุกข์อย่างมากเลย <laughs> ไม่สบายใจเนาะแล้วไปหาพระอาจารย์เพื่อที่ไปหาพระอุปัชฌาย์เพื่อที่จะให้กำลังใจนะ ก็ เกี่ยวกับ ข้อวัดอย่างนี้ไม่ควรอย่างนั้นควรอย่างนี้สมควรอย่างนั้นไม่ควรเกี่ยวกับพระวินัย ก็หนักเข้าไปอีกโอ้โห เราปรารถนาที่จะพ้นทุกข์อยากจะบวชหรือว่าอยากจะทำสมณธรรมให้ง่ายให้ราบรื่นตัดเครื่องกังวลทางโลกเข้ามาบวชแต่พอบวชเข้ามาแล้วอย่างนี้ควรอย่างนั้นไม่ควร ที่ที่จะเหยียดแขนอย่างนี้นะไม่มีเลยอ่าอธิบายอย่างนั้นนะที่จะเหยียดแขนอย่างนี้ไม่มีเลยโอ้โหแบบอยากจะสึกมากนะ อาการของพระจะสึกนี่มีปรากฏหลายอย่างนะไม่ปลงผมไม่ตัดเล็บไม่ปลงหนวด ไม่ทำวัดเช้าวัดเย็นไม่เรียนแล้วไม่ท่องสาธยาย เรียกว่าอาการของพระจะสึกอาการจะสึกจะเก็บตัวเงียบๆเศร้าหมอง อย่างนี้นะอาการของพระที่จะสึก ก็คิดจะสึกในเมื่อเป็นเช่นนั้นก็ นำเรื่องราวนี่แหละจะเล่าแบบย่อๆนะ นำเรื่องราวนี้ไป กราบทูลแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธองค์ก็ถาม ตามลำดับแล้วก็มีถามว่า ทำไมถึงอยู่ไม่ได้บวชไม่ได้ ทำวินัยนี้เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เป็นไปเพื่อพระนิพพาน เป็นไปเพื่อดับกิเลสดับโลภะโทสะตัณหาต่างๆโมหะ แล้วทำไมถึงอยู่ยาก ก็บอกว่า วินัยเยอะ มีล้านล้านข้อไม่ใช่ แค่ร้อยห้าสิบ ร้อยยี่สิบเจ็ด มีเป็นล้านล้านข้อเยอะจริงไม่สามารถที่จะรักษาได้ ก็ตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นรักษาอย่างเดียวได้ไหม ถ้าอย่างเดียวก็ได้คือรักษาอะไร รักษาจิต รักษาจิตรักษาใจ คือมีสติ รักษาไว้ ก็ตอบว่าอ๋อถ้าอย่างเดียวก็รักษาได้ไม่ยาก ถ้าเป็นล้านๆข้อนี่โหยอมรักษาไม่ได้ถ้าเป็นรักษาอย่างเดียวรักษาได้คือรักษาใจหรือว่ารักษาจิต จิตในที่นี้คือจิตคิดล่วงละเมิดสิกขาบท จะมีหลายประเภทนะมีโลภะมูลจิตแปดอย่างนี้นะโทสะมูลจิตสองโมหะมูลจิตสอง จิตที่คิดจะล่วงละเมิดสิกขาบทคิดจะอยากจะล่วงอยากจะผิด ให้รักษาจิตนั้นไว้ แล้วจะ เจริญสมณธรรมมีสติในเมื่อมีสติแล้วรู้ตามความเป็นจริงว่ารูปว่านามว่าไม่ใช่เราไม่ใช่เขาอย่างนี้เจริญตามลำดับโยม เป็นเหตุให้บรรลุ <laughs> ใช่ไหม หลังจากจบ แสดงธรรมนี่นะ ก็ตั้งอยู่ในพระโสดาบัน พระที่จะสึกนะทีนี้เป็นพระโสดาบันแล้วโยมคิดว่าจะสึกไหม ไม่สึกแล้ว พระโสดาบันแล้วไม่สึก ส่วนใหญ่ที่สึกอยู่ก็ มีกิเลสเนาะ ถ้าบรรลุโสดาบันแล้วจะสึกไปทำไม ไม่สึกแล้วทีนี้ก็อยู่ต่อไปนะ ตลอดเลย โยมรู้สึกดีใจไหม ถ้ามีโอกาสได้บรรลุโสดาบันแล้ว ตัดอบายแล้วไม่เกิดในนรกแล้ว ก็สะดวกนะแล้วพระโสดาบันก็ยินดีในการทำบุญยินดีในการฟังธรรมรักษาศีล แม้ให้ตายก็ไม่ยอมผิดศีลนะ อาการของพระโสดาบัน ส่วนใหญ่เราเข้าใจว่าพระโสดาบันยังดื่มเหล้าอะไรอย่างนี้นะ ยังทำแบบนู้นมัน โสดาบันมีโสดาบันสองแบบโสดาบันเทียมกับโสดาบันแท้ ถ้าเทียมก็ทำได้หมดนะ แต่ถ้าแท้ก็จะไม่ทำ อันนี้ก็จบนะครับเกี่ยวกับ ธรรม ที่ เกี่ยวกับการรักษาสิทธิ์ เหตุในการบรรลุก็มีห้าอย่างที่จะเสริม เหตุในการบรรลุมีห้าอย่างคือหนึ่ง เหตุในปัจจุบันนะหนึ่งคือการฟังธรรม สองคือการแสดงธรรม สามคือการสาธยาย สี่การพิจารณาไข้ควร ห้าการเรียนการศึกษาเป็นเหตุให้บรรลุธรรม ใน ในพระสูตรอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตเรียกว่าวิมุต ตายนะสูตร ในปัญจกะนะถ้าโยมอยากจะไปอ่านก็ไปอ่านเกี่ยวกับการฟังธรรมการแสดงธรรมการสาธยายการสวด การตึกตองไข้ควรธรรมการเล่าเรียนสมาธินิมิตอย่างใดอย่างหนึ่ง เล่าเรียนมาดีนะเกี่ยวกับสมาธิเกี่ยวกับปัญญาก็เป็นเหตุให้ เราบรรลุธรรมได้ ถ้าพูดย่อๆก็มีห้านะคือฟัง หนึ่งฟัง สองเทศ สามสวด สี่คิด ห้าเรียน จำได้ไหมฟังเทศสวดคิดเรียน ห้าอย่าง ในปัจจุบันนะแต่ในอดีต เอาแค่ปัจจุบันไม่พอนะจะฟังเอาจริงเอาจังทุกวันเปิดเทปอะไรทำไมไม่บรรลุสักที เทศก็เทศมากี่เรื่องแล้วอย่างนี้นะจนจะแบบทุกวันก็ไม่บรรลุ ก็มีเหตุใน ในอดีต เหตุในอดีตก็มีหลายอย่างเกี่ยวกับญาณสัมปยุตจิตที่ทำบุญแล้วประกอบด้วยปัญญาเรียกว่าติเหตุ ต้องมี อะโลภะอะโทสะและก็อะโมหะ อย่างนี้นะ ทำบุญทุกครั้ง มี ความเห็นถูกเรียกว่า กัมมัสสกตาสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกว่าทานที่เราให้แล้วมีผล อันนี้ความเห็นถูกทานให้แล้วมีผลการบูชาก็มีผลการ เชื้อเชิญปฏิสันถานก็มีผล การทำดีทำชั่ว ก็มีผลแตกต่างกัน ภพนี้มีภพหน้าก็มี และ ผู้ที่ เห็นว่าภพนี้ มีอยู่ภพหน้า อนาคตก็มีอีก ภพนี้มีอยู่นะและภพหน้าเราก็เข้าใจว่ามีอีก และการทำดีต่อมารดาคือต่อแม่ ก็มีผลดีนะทำบุญทำกุศลต่อแม่ก็มีผลดีและทำกุศลต่อพ่อก็มีผลดีเหมือนกัน และเกี่ยวกับสัตว์ที่เกิดขึ้นมาแล้วใหญ่โตเลยโยมก็เห็นไหม เกิดขึ้นมาแล้วใหญ่เลยก็มี ที่เป็นเทวดานะเกิดขึ้นมาแล้วก็โตเลยไม่จำเป็นต้องอยู่ในครรภ์หรือว่าเป็นมนุษย์ต้นกัป เกิดขึ้นมาแล้วก็โตเลยจุติจากพรหมมาปฏิสนธิแล้วก็โต และสุดท้ายเห็นว่าสมณพราหมณ์นักบวช ปฏิบัติรู้แจ้งโลกนี้โลกหน้านั้นก็มีอยู่ ความเห็นอย่างนี้เรียกว่าเห็นถูกกัมมัสสกตาสัมมาทิฏฐิหรือว่ามีปัสนาสองอย่างเป็นเหตุให้ได้ติเหตุ ติเหตุคือประกอบด้วย เหตุสามคือมีอะโลภะคือไม่โลภไม่อะไรนะอะโทสะคือไม่โกรธ อะโมหะคือไม่หลงคือมีปัญญาประกอบ อย่างนี้จะทำเหตุให้บรรลุธรรม ในอนาคตส่วนใหญ่เวลาเราให้ทานเราก็จะ ก็พูดว่า ข้าพเจ้าเชื่อกรรมผลของกรรมอย่างนี้นะ ที่จะทำให้เรานี้เป็นเหตุให้บรรลุธรรมในการฟังธรรม แต่ถ้าไม่สร้างเหตุนี้มาก็โอกาสที่จะบรรลุก็ ก็ยากหรือว่าไม่มีถ้าไม่ประกอบด้วยติเหตุเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะบรรลุธรรมก็ต้องสั่งสมอุปนิสัยไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะจบด้วย เกี่ยวกับ คำกรนะ มีคำกรมาฝาก เมื่อมีกินอย่าลืมถิ่นที่เคยอยู่ มีความรู้อย่าลืมครูผู้เคยสอน มีรักแท้อย่าลืมแม่เคยกล่อมนอน คลายทุกข์ร้อนอย่าลืมธรรมที่นำทาง เมื่อเรามีกินมีอยู่ หรือว่ามีความรู้ มีรักแท้ แล้วก็ หายจากทุกข์ เราก็ไม่ลืมนะ บางทีบางคน มีสามีภรรยามียศถาบรรดาศักดิ์ กลับลืมพ่อลืมแม่ ไม่สนใจใยดีพ่อแม่นะ ว่าแก่เฒ่าอะไรอย่างนี้ก็ รำคาญเบื่อหน่าย ไม่อยากสนใจเลย บางคนก็มีความรู้จากครูบาอาจารย์ก็ตำหนินะ ไม่อยากจะเรียนด้วยอะไรอย่างนี้ ปกติครูบาอาจารย์ก็เรียนมาเยอะ สอนเราก็สอนพยายามที่จะให้เข้าใจ แต่เราก็ไม่เข้าใจนะ บางทีก็ท้อไม่อยากเรียน อย่างนี้ก็ไม่สมควร ก็พยายามที่จะอย่าลืมครูผู้เคยสอนนะ ถึงเราไม่เรียนก็แต่อย่าลืมคุณของท่าน ก็พยายามที่จะเรียนจากครูบาอาจารย์ที่เคยสอน เคยบอกเคยชี้แนะแต่ละอย่างแต่ละอย่าง และสุดท้ายเมื่อเราเข้าใจธรรมะแล้วพ้นจากธรรมะก็อย่าลืมธรรม อย่าลืมศีลอย่าลืมธรรม อย่าทิ้งธรรม ใน เกี่ยวกับการศึกษาต่างๆ ก็สมควรแก่เวลา ในการแสดงธรรมในครั้งนี้ก็เกี่ยวกับการรักษาใจ เพราะฉะนั้นก็ให้รักษาใจเอาไว้นะ รักษาจิตรักษาใจ ให้อยู่ในโลกนี้ และก็ ตอนใกล้ตาย สำคัญคือจิตตอนใกล้ตายนั้นต้องรักษาใจให้มาก ไม่ให้ไปในอกุศล ถ้าจิตเศร้าหมองแล้วทุกขติมีอันหวัง ถ้าจิตไม่เศร้าหมองคือจิตผ่องใสแล้วสุคติก็มีมีอันหวังคือเป็นเหตุให้เราได้ไปเกิดในสุคติมนุษย์สวรรค์ต่างๆ ก็ขอโมทนาสาธุกับครูบาอาจารย์พระสงฆ์สามเณรในการทำบุญแต่ละครั้งแต่ละครั้ง ก็ขอโมทนาสาธุกับออกตนญาติโยมที่ได้ทำบุญแต่ละครั้งแต่ละครั้ง ด้วยบุญโดยกุศลนี้จงเป็นปัจจัยให้เราได้บรรลุมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยเถิด